เวลาที่เราจิตเศร้าจิตตกเนี่ยมันเกิดจากอะไร ถ้าเกิดจิตของเราเนี่ยมันเกิดไประลึกถึงอดีตที่มันเคยทำให้เราเศร้าเนี่ยเราก็จะกลับมาเศร้าอีกทีเพียงแค่บางทีเราไปเห็นอะไรที่มาสะกิดใจให้เราไปนึกถึง ความเศร้าในอดีตที่เกิดขึ้นเนี่ยอันนี้มันเป็นตัวกระตุ้นทำให้เราเศร้าใช่ไหมอย่างเช่นเราอาจจะ เคยเสียใจกับการทำไม่ดีกับพ่อแม่อะไรเงี้ยหรือการที่เราเนี่ยตัดสินใจทำอะไรที่เป็นบาปแล้วเราก็ยังมีตาบาปนั้นติดอยู่ในใจเนี่ย สิ่งต่างๆเหล่านี้ มันทำไปแล้วนะแล้วมันก็เป็นเจตนาที่ทำไปแล้วบางอย่างเนี่ยมันก็เกิดจากวิบากที่ทำให้เราเนี่ยได้สิ่งที่ไม่ดีเป็นรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเนี่ยที่ทำให้เราเนี่ยเสียใจขึ้นมาอันนี้มันเกิดจากกรรมของเราทั้งนั้นในอดีตที่มาทำให้เราเจอแล้วเราก็เศร้าไป บางอย่างก็เกิดจากการที่เราตัดสินใจผิดงั้นสิ่งต่างๆพวกเนี้ยนะไอ้การตัดสินใจผิดในเรื่องที่ ทำดีแล้วไม่ได้ทำหรือทำไม่ดีที่เราเนี่ย ไปทำแล้วโดยที่ตอนนั้นเนี่ยเราทำผิดไปเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันเป็นพลังกรรมที่เราสร้างทิ้งไว้ที่มันจะมาส่งผล แม้แต่ในชาติเนี้ยนะเราก็ยังรู้สึกทำให้เราเนี่ยเศร้าอีกทีหนึ่ง หรือมันยังส่งผลข้ามภพข้ามชาติไปทำให้เราเนี่ย เจอสิ่งที่ไม่ดีต่อไป แต่ที่สำคัญก็คือว่า เราต้องเข้าใจว่าถ้าเกิดเราเนี่ย ไม่สามารถปรับวางท่าทีทางใจกับเรื่องนั้น ได้ดีเนี่ยแล้วก็มัวแต่จมหรือคิดแล้วก็ไป อยู่กับเรื่องที่เศร้านั้นต่อไปเนี่ย นะก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยกลับไปอยู่กับเหตุการณ์นั้น ที่มันเศร้านั้นเนี่ยอีกครั้งหนึ่ง และนี่มันเป็นเจตนาและมันก็เป็นการที่เราเนี่ย มาทำครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่มันเหมือนกับว่าเรามาซ้ำตอกย้ำตัวเองในเรื่องของความเศร้าอันนั้นเนี่ยเอ๊ะเราทำไปทำไมต้องมาถามตัวเองนะ เราจะมาทำบาปจากที่เราเคยทำแล้วเรารู้สึกไม่ดีกับตัวเองเนี่ยแล้วก็กลับมาคิดอีกทีเพื่อให้บาปนั้นมาเกิดอีกทีทำไมเนี่ยมาทำให้เกิดอาจินกรรมในการที่จะส่งผลให้นำเราเนี่ยไปเกิดในอบายอีกทำไมเนี่ยอะไรเงี้ยนะงั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะเราจะต้องมีปัญญาในการวางใจว่าถ้าเกิดเราเป็นอย่างเงี้ยนะเรามีสิทธิ์ที่เราจะ เขาเรียกว่าทำบาปซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยอันนี้คืออันที่หนึ่งแล้วก็เป็นเหตุให้เราเนี่ย เศร้าหมองทันทีเท่าที่เราที่นึกขึ้นคิดได้ใช่ไหมงั้นอันนี้เราจะต้องรู้โทษก่อนว่ามันเหมือนกับเป็นการที่ จบไปแล้วแล้วเราก็ไม่สามารถไปแก้ไขอะไรได้แล้วนะเราต้องยอมรับเลยว่า เราเนี่ยแก้ไขอะไรไม่ได้เราต้องยอมรับความจริงอันนี้ก่อนว่ามันผ่านไปแล้วล่ะถ้าเกิดมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีที่เราเนี่ยได้ทำนะแต่ถ้าเกิดมันโดนมันเป็นเรื่องภายนอกที่มันเป็นวิบากเราเราก็ต้องยอมรับว่าสิ่งเนี้ยมันเกิดจากอดีตที่เราเคยทำไม่ดีเราถึงจะมาเจอเรื่องที่ไม่ดีให้เราเศร้า อันนี้มันเป็นปัญญาในพระศาสนาที่เราจะต้องมีความเข้าใจ ไอ้ความเข้าใจอันเนี้ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยเริ่มวางเฉยได้บ้างนะแล้วการที่เราเข้าใจว่าไอ้คนที่ทำมันนั้นเนี่ย ถ้าว่ากันจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ที่คนที่ทำผิดในอดีตเนี่ยมันมีตัวตนที่ไหนแล้วมันจบไปแล้วนะเราจะย้อนเวลาไปแก้อดีตมันก็เป็นไปไม่ได้อะไรต่างๆนะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอเราพิจารณาแล้วเนี่ยเกิดเราเนี่ยวางใจได้ก็จบนะแต่เราเนี่ยจะวางใจได้ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยมีคิดโดย ความเข้าใจอันนี้จนมันหลุดอันนี้ก็คือใช้วิธีโดยการคิดเอาแต่เคล็ดลับในการที่จะคิดให้ทำใจได้เนี่ยเราควรทำใจให้สงบก่อนแล้วถึงคิดมันถึงจะทำได้นะ กับอีกอันนึงนะเราใช้วิธีการที่ ไม่ต้องคิดมากเลยนะแต่บางทีเราก็คิดมาก่อนแล้วแต่พอเราคิดจนชำนาญแล้วเราอาจจะวางใจจน ได้แล้วพอมีความคิดนี้ผุดขึ้นมาปุ๊บเราไม่สนใจเลยแล้วเราก็มาอยู่กับลมหายใจมาทำกุศลอื่นๆให้มันเกิดขึ้นอันนี้มันก็เป็นการที่เอากุศลเนี่ยไปแย่งที่ไม่ให้โอกาสให้อกุศลมันเกิดขึ้นมา สังเกตไหมว่าเวลาที่เรามีความสุขเวลาที่เราเนี่ยรู้สึกสบายเนื้อสบายตัวตอนนั้นความคิดไม่ค่อยดีไม่ค่อยเกิดหรอกไอ้ความฟุ้งซ่านเนี่ยมันไอ้ที่แบบ เรื่องร้ายๆเรื่องที่มันไม่ค่อยดีเนี่ยไม่ค่อยมากวนใจเราหรอกแต่เมื่อไหร่ที่อากาศร้อนหงุดหงิดหรือสภาพไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปชวนให้เราเนี่ยคิดเรื่องไม่ดีมากกว่าเรื่องที่ดีอะไรเงี้ย อันนี้มันเป็นธรรมชาติอันหนึ่งที่เราก็จะต้อง ทำกายของเราให้สบายทำใจของเราให้สงบแล้วก็มีกรรมฐานเป็นเครื่องอยู่ตลอดเวลาให้ใจของเราเนี่ยมีปิติมีปาโมทย์มีความสุขนะมันเหมือนกับมีบุญเนี่ยหล่อเลี้ยงใจอยู่ตลอดเวลาเราจะลืมเรื่องนั้นไปเองนะแล้วถ้าเกิดบุญเราใหญ่ๆเนี่ยไอ้ความเศร้าอะไรต่างๆมันไม่เข้าแทรกหรอกมันจะเข้าแทรกตอนที่มันมีความเศร้าน้อยๆแล้วก็ไปตอกย้ำไปยกเอาไอ้ทุกข์เก่าๆเนี่ยผุดขึ้นมาอีก งั้นเราก็ควรจะอยู่ในฝั่งกุศลอยู่บ่อยๆเติมบุญไว้ให้เต็มไว้เรื่อยๆนะอันนี้มันก็ช่วย ทานไม่ให้ไอ้ตัวความเศร้าเก่าๆทั้งหลายเนี่ยมันผุดขึ้นมาอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราจะป้องกันไม่ให้เกิดความเศร้าแล้วเราก็บอกต่อไปในอนาคตข้างหน้าเลยนะ บางทีเราก็ต้องบอกว่าโชคดีนะว่า บางทีเรายังเคยได้ทำบาปไว้บ้าง เพราะในอนาคตข้างหน้าเราจะไม่ทำอีกแล้ว เพราะเราจะไม่มีขันธ์ห้าเนี่ยมาให้ทำบาปอีกเลย เราจะทำบุญในระดับพระอริยะเจ้า ระดับพระโสดาบันที่อย่างมากก็กลับมาอีก7ชาติอะไรเงี้ย เราก็คิดเลยว่าต่อไปเนี่ยเราจะไม่เอาแล้วบาปเนี่ยมันมากวนใจ มันมาทำให้เราเนี่ยขุ่นมัว มันทำให้เราเศร้า เดี๋ยวเรากลับมาเกิดก็เศร้า ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่เนี่ย โอ้ยความเศร้าแค่ในชีวิตเนี่ยนะที่มันยังมีอยู่เนี่ยมันน้อยกว่าในสังสารวัฏที่เรายังอยู่ต่อไปที่ไม่มีที่สิ้นสุดที่เหมือนเขาพระสุเมรุเนี่ยแต่ถ้าเกิดเราเนี่ยสามารถปฏิบัติจนเห็นธรรมตามความเป็นจริงจนบรรลุเป็นพระอริยบุคคลนะความเศร้าของเราเนี่ยเหลือแค่เม็ดทรายแล้วเราก็มาปรารภความเพียรเกิดสังเวคะเอาความเศร้านั้นมาเป็นโอกาสในการเปลี่ยนแปลงตนเองว่าโอ้สังสารวัฏเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะต้องกลับมาเศร้าแล้วเศร้าอีกเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมยิ่งเศร้ามากเท่าไหร่ยิ่งมากระตุ้นเตือนเราให้มากเท่านั้นในการที่จะทำยังไงเราไม่ต้องกลับมาเศร้าอีกเลยดีกว่าไหมอะไรเงี้ย